สวัสดีค่ะอยู่กับพวกเรานะคะ
สวัสดีค่ะ
SISSY GO ROUND
เรามาอยู่กับลูกชายเรานะคะ เจมีไนน์โฟร์ทนะคะ กับรายการแป๊บซี่ใจดีขอเลี้ยงได้ป้า
เออ
ซึ่งวันนี้ยังไง
ป่า วันนี้นะจ๊ะแป๊บซี่ขอเลี้ยงได้ป่ะนะจ๊ะเจมีไนน์โฟร์ทก็จะพาเพื่อนๆหนุ่มๆน่ารักจาก Proxie ไปเลี้ยงอาหารทุกๆคนเดี๋ยวต้องไปดูกันว่าหนุ่มๆเขาจะเล่นเกมอะไรกัน
ไอ้ยา
แล้วก็สนุกสนานแค่ไหนไปดูกันเลยจ้า
ไปค่ะ
เออ
น่ารักน่ารักลูกมากเลย
ลุ้นอร่อยฟรีเป๊ปซี่ขอเลี้ยงได้ป่ะ
ได้ป่ะ
เออ
เอ
โอ้โห
นี่ฮา
เนี่
นี่ฮา
นี่ฮ
ย
วาเจียเจมินาย
าว
วอเจียวโฟน
เย
มาเจ้อพวกเราแบบนี้นะครับ เตรียมลุ้นอร่อยฟรีเป๊ปซี่ขอเลี้ยงได้ป่ะ
โห
และวันนี้นะครับเรามาเปิดตี้มื้ออร่อยกับ
ลูก
เนี่ย
เมนูฮิตๆนะครับกับร้านฮิตๆ
อ่ะ
ซี คิว เค หม่าล่าฮอตพอตนะคร
เออั
บ
เย้ มาร้านจีนแบบนี้นึกถึงคนหนึ่งคนนี้เนี่ยทั้งสวย
อ่าพี่เลิฟ
เออ เอ้ย
ทั้งใส
พี่เจน
เอ้ย
น่ารัก
พี่ไซซีนะครับ
เออ
ตลกด้วยตลก
เอ้ย
อ๋อถ้าตลกด้วยมีคนเดียว
คนเดียวเลย
พี่เจนเฮ
เออ
ยังอีกยังไม่เรียกอีก
เออ
เซ็กซี่มากเซ็กซี่
แม่ก๊อต
เออ
เอ
ก๊อต
ดี
อ
จักรพันธ์ครับผม
จักรพันธ์
สวัสดีจ้า
สะดุดเลยถึงขั้นสะดุดล้มเลย
เจมแม่สวยขึ้นมาก
เออ
เออ
สวยสวยอยู่แล้วแม่สวย
วันนี้จะไม่ให้สวยได้ไงมันต้องสวยเป็นพิเศษลูกพามากินข้าวนอกบ้านเมื่อไหร่มันจะมีหนุ่มๆมากินข้าว
ยะ
เออ
ด้วย
แค่สองคนไม่พอแม่
ไม่พอมาอีกหกค
โอ้
น
เออ
แม่ก๊อตจีดูพร้อมมาก
ใช่
งั้นเดี๋ยวเราพาไปเจอพวกเขากันเลยไปเลยไป
ได้เล
เย้
ยไปก็ได้แบบลองๆเราลองเป็นแฟนกันเลยได้ไหม
เอ
เออ
เพราะว่าฉันเป็น
อ
ไปเติมไปเติม
คนชอบเธอและก็ชอบกิน
ได้แม่ได้
เวอร์ชันนี้ได้
ไอโยสวัสดีครับพวกเราเจ
อืม
เจฟฟอย
โฟครับ
เออ
ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวให้ของจริงเขาแนะนำตัวดีกว่าตอนนี้ไปอยู่กับ Proxie ครับแล้วพี่กอจีครับ
เอ
ครับสวัสดีครับ
ไอโย
PROXIE สวัสดีครับพวกเรา PROXIE ครับ
เนี่ย เขาทำท่าไงนะ ไว้ท่ายากซะด้วย
ก่อนอื่นอันนี้ยังไงนะอ๋อเป็นตัว P อย่างเงี้ยเหรอดูชิดกันก่อน
ตัวพี
หนีบไว้หนีบอย่างนี้
หนีบอย่างนี้ไว้
จะเป็นตัวพี
อ๋อ
ต้องเอากลมมานิดหน่อยฮะ
กลมนิดหน่อย
หมายถึงว่านิ้วโป้งออกมานิ้วชี้นิ้วอะไร
นิ้วโป้ง
ยังไงวะ
นิ้วอะไรอ่ะ
เหนื่อย
เอโยเอโยเดี๋ยวจะรับหน้าที่พูดเอโยอย่างเดียวแล้วกัน
ทำไม่ได้
อุ้ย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 สองแก๊งนี้เคยเจอกันมาก่อนหรือเปล่า
อย่างนี้เหรอ
เราอาจจะเคยเดินสวนกัน เราเล่นเราเล่นเราเจอกันสองงานแล้วใช่ไหมฮะ
เออ
ก็เฉียดเฉียดกันไปเฉียดเฉียดกันมาครับ
แต่ยังไม่ค่อยคุยกันเท่าไหร่นะ
วันนี้จะได้คุยกันมากยิ่งขึ้น
ไม่คุยกัน
เออ
สรุปเป็นแฟนกันเลยได้ไหมอ๋อฉันเป็นคนชอบคุยและก็ชอบกิน
เท่าไหร่นะ
จริงๆเพลงนี้มี
เออ
connection กับ เจมีไนน์โฟร์ท ด้วยเพราะว่าเห็นว่า เจมีไนน์โฟร์ท ก็ได้ร้องเพลงนี้ด้วย
เอาไปใช้ในคอนเสิร์ต
เออ
มีความแบบ connect กันเป็นอะไรที่พิเศษมาก
ลองทำสดๆไหม
เราลองเป็นแฟนกันเลยได้ไหมก็เพราะฉันเป็นคนไม่คุยคุยไม่เป็น
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
วันนี้นี่ผมปลาบปลื้มและปิติแล้วก็ดีใจมากครับที่ได้มาเจอ PROXIE กันในวันนี้นะครับพี่นี่เคยกินหม่าล่าไหมครับชอบไหม
เออที่จริงมีบ้างนะครับ มีบ้างแต่การได้มากินพร้อมหน้าพร้อมตาแบบนี้แล้วก็กินหม่าล่าในโอกาสพิเศษเนี้ยมันหายากมาก
โอ้โห
แกเขามาพร้อมหน้าพร้อมตาเหมือนนี้เป็นตรุษจีนเลย ทุกคนกลับมาหาอาม่าที่บ้าน แต่ว่าวันนี้ก็ต้องขอบคุณเจมีไนน์โฟร์ทที่ชวนพวกเรามากินเนาะ ปกติผ่านมาทำงานกันหนักๆทำงานกันเหนื่อยๆบางอันบางทีก็อาจจะได้กินข้าวกล่องบ้างอะไรบ้างวันนี้เป็นมื้อพิเศษเลยชวนมากินขอบคุณเจมีไนน์โฟร์ทค่ะ ขอบคุณ PROXIE ค่ะ และขอบคุณเป๊ปซี่ค่ะ
ครับผมพิเศษจริงๆ เพราะว่าผมและเจมีไนน์เนี่ยได้เตรียมหม่าล่า
เหมือนกันนะ
เรียบร้อยแล้วครับ
เพราะว่า PROXIE ดื่ม
และเขาจะพิเศษไปมากกว่านั้นอีกนะครับ ถ้าเราได้มาเติมความสดชื่นกันก่อน เพราะว่า Meals Better with Pepsi มื้อไหนก็อร่อยถ้ามี Pepsi ครับ
ส่งมาทางทิศนี้เลยเรียกว่าทิศตะวันตก
ใจเย็นๆนะครับ
มื้อไหนก็อร่อยถ้ามีเป๊ปซี่เอาช
เออ
เฮ้ยเท่ว่ะ ไม่เคยเห็นหน้าแบบที่แบบละเอียดละเอียดขนาดนี้เลยอะ น่ารักทุกคน
นี่คือครั้งแรกเลยใช่ไหมครับที่เรามากินข้าวกับคนนอกค่ายอะไรอย่างเงี้ยครับแอบเก่งเหมือนกันนะครับ
เอ๊ะ
เก่งเพราะว่าเขาหล่อมาก งั้นเดี๋ยวเรามาเล่นเกมละลายพฤติกรรมกันหน่อยดีกว่า
เออ
ได้เลย
ก่อนอื่นต้องถามก่อนว่าชอบเล่นเกมกันไหม
ชอบสุดๆเลยชอบการถามใครวะ
ได้ครับถามพี่ด้วย
แกเตือนด้วย
เตือนด้วย
แข่งขันแบบสุดๆไปเลย
ชอบมีใครชอบการแข่งขันไหมในนี้
เอาว่าแพ้สะกดยังไงดีวะ
เออ
ไม่น่าพูดเลย
ก่อนแข่งขันเนี่ยอยากรู้ว่าใครเป็นคนชอบแข่งขัน
คิดว่าน่าจะส่วนใหญ่พี่กันปะ
เขาต้องเขาต้องเป็นที่หนึ่งอ่ะคนเนี้ย
เขาเรียกว่าเขาชอบการเดิมพันดีกว่า
ชอบการเดิมพัน
วันนี้เรามีเดิมพันใครแพ้กินหมูดิบเอาเปล่า
ว้าย
ไม่ได้ไม่ได้รอเล่นอันนี้รอเล่นรอเล่น
เฮ้ยแต่ว่าอยากรู้ว่าใครเป็นคนที่แพ้บ่อยที่สุดแพ้บ่อยเหรอแต่ผมรู้นะอองลีน่าจะแพ้บ่อยใช่ปะ
ลีหรือเปล่า
เฮ้ยผมไม่แพ้เลยเกม ตลอดที่ผม
อ่ะคุณร้อนแล้วคุณร้อนแล้ว
ก็ทำให้มันดูเลยนะครับ
แต่ละคนดูไม่ยอมใครทั้งนั้น เดี๋ยวผมจะอธิบายกติกาให้ฟังนะครับ กติกานะครับ เกมชื่อว่าเกม ห้าห้าห้า นะครับ คือทุกคนเนี่ยจะต้องนับเลขนะครับ คนละหนึ่งเลขไปเรื่อยๆ แต่พอถึงเลข ห้า นะครับ หรือว่าเลขที่หาร ห้า ลงตัวอย่างเช่น ห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ อะไรอย่างเงี้ย ทุกคนจะต้องพูดคำว่าเป๊ปซี่ ถ้าทุกคนไม่ได้พูดคำว่าเป๊ปซี่แล้วเผลอหลุดคำนั้นออกมานะครับ จะแพ้ไปนะครับ ถ้านับหนึ่งถึงห้าแล้วแล้วนับเป๊ปซี่แล้วครับ คนต่อไปเนี่ยเราสามารถเลือกได้ว่าจะให้ใครเล่นคนต่อไป อยากเริ่มที่แมกกาจีเลย
โอเคพร้อมหนึ่ง
สอง
สี่เป๊ปซี่หกเจ็ดแปดเก้าเป๊ปซี่สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่เป๊ปซี่
สิบ
สิบหกสิบแปดสิบเก้าเป๊ปซี่ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่เป๊ปซี่
ยี่สิบแปดยี่สิบ
แปด
ยี่สิบหกครับ
แพ้ไปแพ้ไป
โอ้โหแม่เจ้าแห่งเกมรถโรงเรียนเนี่ยทำไมมาแพ้ได้ยังไง
เอาจริงๆเลยนะ คือหิว หูอื้อหมดแล้ว ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด คือมันใกล้กันนิดเดียว
โอ้โห
บทลงโทษสำหรับคนที่แพ้เนี่ยก็คือจะได้น้ำจิ้มสุดพิเศษของเรา
หน้าพี่ก๊อตอ่ะ
เหล่าบรรดาหนูน้อยนักปรุงต้องมาทำให้ฉันกินหรอ
ละลายพฤติกรรมกันพอประมาณแล้วเรามากินอาหารกันดีกว่าเนาะ แต่ก่อนอื่นมื้อไหนก็อร่อยถ้ามีเป๊ปซี่อัชเช
เรามาปรุงน้ำจิ้มสุดพิเศษให้แม่ก๊อตจิกันดีกว่า
น่ากลัวจังเลยแกงเนี้ย
แกงนี้น่ากลัว
เติมสูตรลับซอส เอ็กซ์ โอ โอ้โหช่ำๆ
แก้เลี่ยนแก้เลี่ยน
ว้าว
ขาดไม่ได้กับน้ำจิ้มซุกี้
อันนี้นี่เผ็ดจริงๆเลยนะตัวแค่นี้
ที่หนู
แต่ที่ขาดไม่ได้คือแตงโม
เฮ้ย
ครับและนี่ก็คือน้ำจิ้มสูตรพิเศษสุดเด็ดจากพวกเรา เดี๋ยวเราไปให้แม่ก๊อตกันดีกว่าครับผม
เจอแน่พี่ชาย
เย้ มาแล้วจงรับไปซะน้ำจิ้มสูตรพิเศษของพวกเรา
ซดเลยกะ
ซดเลย
ได้อยู่ไหมนะ น่าทุกคนรู้ให้อร่อยหรือไม่อร่อยนะ
อร่อยนะ
เฮ้ย
เราถ้ากินตามด้วย
สุด
เออ
อันนี้คือล้างปาก
ล้างปาก
อันนี้คือล้างปากนะ
ใครเคยไปกินร้านนี้บ้าง
ยกมือขึ้นดิ
ยกมือขึ้น
บ่อยไหมกินบ่อยไหม
เลยกินแบบไหมห้องนี้
ผมกินเป็นพันรอบ
เฮ้ยคนนี้ไม่ยอมแพ้
เปิดเมื่อวานร้านเนี้ยเพิ่งเปิดเมื่อวานร้านเนี้ย
แล้วมาบ่อยๆนี่มีสั่งเมนูอะไรกันเป็นพิเศษไหมจ๊ะ
ของเป๊ปซี่ครับ
พี่ครับขอเป๊ปซี่สองขวดครับ
มาแล้วครับ
เฮ้ยอันนี้อร่อยมากอองลีเดี๋ยวให้ลอง
ไหนไหนเพื่อนโป๊ด
เฮ้ยเราได้เพื่อนใหม่ละ
เพื่อนโป๊ดเพื่อนโป๊ด
อองลี
โอ้ยเพื่อนโป๊ด
ปกติพ็อกซี่ใครกินเก่งสุด
ช่วงนี้กินเก่งทุกคนนะครับ
หรอว่าเหนื่อยหรอ
เพราะว่าเราเตรียมคอนเสิร์ต
เอ
เฮ้ยพวกคุณก็มีคอนเสิร์ตเหรอ
พวกคุณก็มีคอนเสิร์ตไม่ใช่เหรอ
หรือว่าเรามีด้วยกันปะเนี่ย
เฮ้ย
spoil
แต่ว่าผมเห็นพวกคุณ perform ดีมากเลยเนี่ย
เป็นไงอร่อยกันไหมจ๊ะ
อร่อย
ไม่ต้องอร่อยอยู่แล้วเพราะว่ามื้อไหนก็อร่อยถ้ามีเป๊ปซี่
เจมีไนน์
อ่า
แก้วคุณได้ยังไงผมมันอร่อยจนนั่งไม่ได้เลย
พี่ก๊อตครับเรามาทำความรู้จักแก๊งนี้เพิ่มเติมกันดีกว่า
เอาสิเอาสิ
แต่ว่าถามเฉยๆเนี่ยมันจะง่ายไป เดี๋ยวเราจะถามแล้วก็ให้พี่ๆเนี่ยชี้ดีกว่า
ก็คือต้องชี้พร้อมๆกันสมมติว่ามีคำถามปุ๊บแล้วเราต้องชี้ไปที่คนคนนั้นอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้ แต่ว่ามันเป็นมติของส่วนรวม ข้อแรกใน Proxie ใครชอบเมาส์ที่สุดหนึ่งสองสามชี้นะคะ
อุ้ย
พูดมาก
พูดหมดเลย
ไม่ได้พูดมากแต่หมายถึงว่าชอบเล่าให้ฟัง
เล่าเรื่องอะไรบ้าง
ก็อาจจะเป็นชีวิตประจำวันของเขาอะครับที่เขาไปเจอที่เขาไปพบเจอมา
มันตลกดีอะ
ต่อไปน่าสนใจมากๆใครฮอตที่สุด
โอเค
หมอก่อน
สามสองหนึ่งกินอย่างเดียว
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อ่าพี่กรณ์เยอะสุด
ไหน
นับง่ายเลยจริงไหมจ๊ะ
เพราะว่า hot pot หมาล่ากินกับเป๊ปซี่
เออ
โอ้ถามเจ้าตัวไม่ได้ มันต้องถามคนที่เขาชี้ค่ะ
เออ
ทำไมถึงชี้ก่อนไหนบอกซีวิกเตอร์
เออไม่รู้ครับ น่าจะแบบ แบบสาวๆชอบก่อนเยอะครับ เหมือนเพื่อนผู้หญิงผมชอบก่อนเยอะ
ใครชี้ก่อนอีก
เราก็ชอบนะ
ก่อนไง
เขามีเสน่ห์อะโชว์รักยิ้มให้กล้องดูดิ
แต่ PROXIE นี่แปลกนะ เพราะว่าแบบถ้าเป็นพวกเราสองคนถามว่าใครฮอตที่สุดเนี่ยจะชี้ตัวเองกัน
เออ
นี่คำถามต่อไป อันนี้ผมอยากรู้ส่วนตัว ใครตลกที่สุดในแก๊งนี้ ผมมีคำตอบอยู่ในใจด้วยสามสองหนึ่ง
วิกเตอร์เลย
จานวิก
มติเอกฉันท์มาก
ไม่คือต้องบอกว่าปกติแล้ววันนี้จานวิกเขาจะไม่ตึงขนาดนี้นะฮะเพราะว่าเขาได้ดื่มเครื่องดื่มที่มันอร่อยมากๆเป๊ปซี่แล้วไง
นั่นก็คือ
แก้ตัวหน่อยแก้ตัวหน่อย เวลาเราแบบขายหล่ออย่างเงี้ย
นี่พูดจริงนะครับเหมือนแบบ
แค่นี้ก็ขำแล้ว
พรีเซนเตอร์เป๊ปซี่อะเขาให้ act หล่อแต่ผมแบบเฮ้ยกู act หล่อเลยมันแบบมันมันหล่อไม่ได้
มันยากเนอะมันยาก
ใช่ใช่ใช่
เข้าใจเข้าใจ
เพราะแบบธรรมชาติผมเป็นคนแบบแปลกอยู่แล้วแบบ
อ่ะสมมติมองกล้องคิดว่าเป็นช็อตที่หล่อที่สุดสมมติว่าทางเป๊ปซี่ให้ทำสามสองหนึ่ง action
เออ
ในทางวิทยาศาสตร์การเอาลิ้นออกมาเวลาหลังจากดื่มเสร็จเป็นยังไงคะ
มันอร่อย มันอร่อย คำถามต่อไปนี่คือใครในแก๊งนี้เนี่ยเป็นคนแกล้งคนเยอะที่สุดสามสองหนึ่ง
เออ
อุ้ยเหรอ
อุ้ยทำไมบอกพลอยบอกเป็นพี่โชกุนล่ะ
จารย์คิมครับสอนวิชาขี้แกล้ง
คือไม่ได้แกล้งครับต้องการสร้างสีสันให้น้องๆน้องๆเขาเหนื่อยเหนื่อยอะไรก็แกล้งเขาจะตื่นขึ้น
ไหนไหนแกล้งแกล้งจันวิกหน่อยได้ไหม
จริงๆเนี่ยถ้าแกล้งจันวิกง่ายเดียวครับผมน้องพูดน้อยใช่ไหมเราจี้ถึงเรื่องที่น้องสนใจครับวิกเตอร์ชอบสีอะไรนะ
สีดำ
เพราะอะไร
เพราะว่า
ถ้าพูดจี้ปุ๊บจะไปไม่ถูกเลย
เตอร์เป็นคนพูดน้อยมาก
คนพูดน้อย
ถ้าเจอ topic ที่ใช่จะยาว
เนื่องจากเนี่ยแต่ละคนเป็นคน hot hot กันทั้งนั้น
เออ
ก็เลยอยากรู้ว่าใครกินเผ็ดที่สุด
หนึ่งสองสาม
โชกุนอีกแล้ว
คิดเองด้วย
ตัวเองเป็นคนเผ็ดอยู่แล้วด้วยตัวเองเป็นคนเผ็ดอยู่แล้วด้วยร้อนเลย
ผมถามคืนดีกว่าผมอยากจะรู้ว่าครับใครฮอตกว่ากันครับ
บอกก่อน
หนึ่งสองสาม
มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
เรื่องจริง
เราเล่นเราเล่นนะครับเราเป็นคนน่ารักคิวๆครับโอเคครับพวกเราอิ่มอร่อยกันแล้วเดี๋ยวให้โต๊ะอื่นเนี่ยอิ่มกันด้วยตามธรรมเนียมรายการเราเนี่ยโต๊ะไหนเนี่ยถ้ามีเป๊ปซี่นะครับเราจะให้เล่นเกมแล้วก็ลุ้นกินฟรีกันไปเลยพร้อมกันหรือยัง
พร้อมครับพร้อม
พร้อมแล้วไปกันเลยเป๊ปซี่โอ้โหอย่างนี้ลุ้นอร่อยฟรีแน่นอนครับ
สุดยอดไปเลย
อันนี้โต๊ะหนูเองค่ะ
พี่พี่พร้อมกันไหมครับ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเริ่มกันเลยครับ
หมวดแรกจังหวัดในประเทศไทยหนึ่งสองสาม
สระบุรีเลยครับ
สมุทรปราการค่ะกรุงเทพค่ะปทุมธานีค่ะ
ภูเก็ตค่ะ
นครสวรรค์
มหาสารคาม
ห้าสี่
ประจวบประจวบ
สามสองหมดเวลา
พวกเราแพ้แบบนี้ผู้โชคดีก็ต้องลุ้นอร่อยฟรีไปเลยนะครับ
กินฟรียกโต๊ะ
ขอบคุณทุกคนวันนี้มากๆเลยนะครับผมและที่สำคัญมื้อไหนก็อร่อยถ้ามี
เป๊ปซี่
เย้
มื้อไหนก็อร่อยถ้าเป็นเป๊ปซี่
เย้
มีเป๊ปซี่อย่างนี้ก็ลุ้นอร่อยฟรีกันไปเลยสิจ้า
วันนี้นะครับก็จะมีเกมในหมวดสัตว์สี่ขานะครับผม
เริ่มที่ผมเลยนะหมาครับ
ลิงแมวแมว
เสือ
หมูสิงโตช้างยีราฟครับม้าครับวัวครับควายกวางค่ะหนูแฮมสเตอร์สล็อตครับจิ้งจกครับตุ๊กแกครับ หมีควายอุรังอุตังได้ปะหมูครับหมูจิงโจ้หมีขาวกอริลลาม
ดฮะ
อุ้ยมดไม่มีเหรอ
มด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 ไม่ได้อะครับ
ไม่ได้
ถือว่าผู้โชคดีของเรา
มดไม่ได้นะ
มด
มด น้องก็พยายามแล้ว
มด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 ไม่ได้เหรอ
ก็ได้ฟรีครับ
อ่ายินดีด้วยนะครับโอ้โห
เป็นไงครับอิ่มอร่อยกันไหมครับเพื่อนๆ
สุดๆครับฟินสุด
ชอบไหมจ๊ะชอบไหมจ๊ะ
ชอบเมนูไหนสุดอ่ะจอห์นวิกยังไงฮะจอห์นวิกจอห์นวิกยังไง
ชอบเนื้อครับชอบเนื้อ
texture มันเป็นยังไง
ไม่มันอร่อยจริงครับมันอร่อย
เพื่อนอองลีแล้ว
ที่จริงผมชอบเนื้อเหมือนวิกเตอร์เลยครับแต่จริงๆผมชอบทุกอย่างเลยเพราะว่ามากินกับเพื่อนแล้วมันอร่อยกว่า
แต่จะอร่อยกว่านั้นถ้ามีครับคุณพี่กันนะครับ
ของผมนะจริงๆอร่อยหมดเลยนะครับแต่ว่าถ้าชอบเป็นพิเศษผมชอบเป็นแบบอันนี้ฮะ
สมอง
สมองหมูชื่อพี่เขาเรียกว่าเป็นข้าวปั้นทอดข้าวปั้นไส้นมเปรี้ยวมันจะมีความหวานละมุนมากๆ
เอาคนที่เผ็ดที่สุดอ่ะ
ชอบเนื้อเหมือนกันครับผมเพราะว่ารู้สึกมันแบบละลายนุ่มลิ้นมาก
อ่ะคนที่หล่อที่สุด
ก็จริงๆชอบทุกเมนูเลยครับแต่น่าจะชอบฟองเต้าหู้ที่สุดครับ
จริงๆเห็นด้วยกับพี่คิมครับมันชอบฟองเต้าหู้มากยิ่งถ้าจุ่มไปในซุปที่ใช่แล้วก็จิ้มน้ำจิ้มเข้าไปอีกมันเหมือนมันแบบระเบิดจิ้มในเป๊ปซี่จิ้มในเป๊ปซี่อาจจะทานฟองก่อนแล้วเป๊ปซี่ตาม
มีอีกอย่างนึงที่อร่อยมากลูกชิ้นปลาหมึกใช่ปะอร่อยมากมันแบบว่าเด้ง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 แต่ในวันนี้เราได้มากินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตาอย่าง Proxie ก็ได้มาเจอเจมีไนน์โฟร์ทร่วมงานกันก็อาจจะไม่ได้คุยกันเยอะขนาดนี้พอวันนี้มาเจอตัวจริงมานั่งกินข้าวด้วยกันเป็นยังไงบ้างสองคนนี้
ก็จริงๆแล้วเรียกว่าเหมือนเป็นปาร์ตี้กับเพื่อนๆแล้วกันนะครับคือต้องบอกว่าน้องๆสองคน friendly มากแล้วก็น้องๆก็มีความแบบสนุกสนานมากคือเรายังจำแบบวันที่เราเจอน้องๆในงานได้เลยน้องก็มีความแบบสดใสมีแบบ lively ใช่ไหมครับวันนี้ก็ยังแบบคงความสดใสเหมือนเดิมเลย
พอเป็น Proxie ได้ไหมอ่ะอยากเป็น Proxie สอนผม Ayo ได้ไหม
ก็คือพอเราพูด Ayo แล้วสองคนก็ Proxie อย่างงี้พี่กรณ์เข้าแก๊งได้ไหมฮะ
ตัวอย่างนี้เลย
Ayo
Proxie
เอาออกไม่ได้ช่วยหน่อยดิพอมาเจอ Proxie ได้มากินข้าวด้วยกันเป็นยังไง
เป็นไปแบบที่คิดครับเป็นคนที่คล้ายๆกันเป็นคนที่ชอบเป๊ปซี่เหมือนกัน
แต่ว่าผมประทับใจสุดก็คือคนนี้เลย
นี่จานวิก
จานวิก
ผมไม่คิดว่าจานวิกจะฮาขนาดนี้สุดยอดมากเขาจับมือโดนผมวันนี้สนุกมากๆครับขอบคุณนะครับ Proxie นะครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณแม่กอจีนะครับแต่ที่สำคัญเนี่ยต้องขอบคุณใคร
ต้องขอบคุณใครอะเพื่อนก็ต้องขอบคุณเป๊ปซี่อะเด้
ครับผมถึงวันนี้นะครับปาร์ตี้วงข้าวของพวกเรานะครับจะหมดแล้วเรายังมีความสนุกเพิ่มเติมนะครับให้ทุกคนกับเป๊ปซี่ทรูปชวนกินนะครับที่จะเดินทางไปหาทุกคนนะครับพร้อมใจดีเลี้ยงข้าวเลี้ยงอาหารเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับ
หิวข้าวก็แค่บอกพวกผมว่างตลอดทักมาเลย
อยู่แล้วแม่บอกอ่ะ
โอ้โห ทำไมแม่สวยขนาดนี้
เดี๋ยวก่อนหยุดก่อนตอนนี้ต้องหยุดก่อนทีมงานถามว่าแม่ก็สวยขึ้นไหมคิดไปสามวิฟิวถ้าคนสวยขึ้นอ่ะเขาไม่คิดหรอกลองดูนะโป๊ดแม่สวยขึ้น
โอ้โห โอ้โห สวยจังเลยอ่ะ
โอ้โห อ่าน้องอย่างนี้
แต่ละคนดูไม่ยอมใครทั้งนั้นเดี๋ยวผมจะอ่านกติกาให้ฟัง
อธิบายไปเลย
เดี๋ยวผมจะอ่านกติกาให้ฟัง
โชว์
โอเค
เอ็นดูเอ็นดูโพสอ่ะเดี๋ยวผมจะอ่านกติกาให้ฟังคือแบบคงคอนเซ็ปต์ความเป็นแก๊งแฟนผมเป็นว่านักเรียนมาก
จริง
อ่านเลยอ่านให้รู้
จริง
อ่านให้เห็น
จริง
ให้ชัดๆว่าฉันกำลังอ่าน
สคริปต์อยู่ อ่าก็สนุกสนานกันนะจ๊ะกับน้องเจมีไนน์น้องโฟร์ทแล้วก็น้องๆ Proxie ด้วยจ้าวันนี้
เห็นหน้าน้อง Proxie แบบเต็มเต็มตาครั้งแรกน่ารักมากๆเพราะปกติจะดูผ่าน เอ็ม วี กับน้องเต้นอะไรเงี้ยเออเพิ่งเห็นน้องนั่งเรียงกันน่ารักมาก
น่ารักมากน่ารักมากทุกคนเลยนะจ๊ะก็ฝากน้องๆ Proxie แล้วก็น้องๆเจมีไนน์โฟร์ทด้วยเช่นเดียวกันนะจ๊ะอ่าแล้วก็ฝากช่องเราด้วย Sissy Go Round นะคะก็จะติดตามเจมีไนน์โฟร์ทไปตลอดเลยเพราะว่าเป็นมัมมี่
ใช่แล้วก็เดี๋ยวคลิปแป๊บซี่อะไรยังไงก็ทยอยทยอยกันมาเรื่อยๆนะคะรอเรื่องใหม่ของน้องๆเนาะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะวันนี้เราสองคนไปแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ